กกต.สมชัยเตือนแล้วนะ ว่าระวัง 157 สรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมในการจัดทำยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง ว่าการยุบสภาคืออีก 4 เดือนข้างหน้าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่พรรคได้วางไว้ว่าจะมีการเลือกตั้งภายใน 5-6 เดือนนี้ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยไปทาบทาม ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้านั้น สรวงศ์ยืนยันว่าไม่มี และชัชชาติก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่ต้องการมาดูเรื่องการเมืองใหญ่แล้ว สนใจที่จะทำงานให้กรุงเทพมหานคร ซึ่งตนก็ยินดีไม่มีอะไร โดยทางพรรคเองก็กำลังเฟ้นหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะมาเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อทำงานบริการประเทศชาติต่อไป ขณะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนในตระกูลชินวัตรอาจหมดบุคคลที่จะนำมาชูโรงแล้วหรือไม่ สรวงศ์กล่าวว่า ขออย่าไปพูดว่าตระกูลชินวัตรหมด เพราะความจริงแล้วการเลือกตั้งที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็มีแค่แพทองธารชินวัตรคนเดียว ที่มาจากตระกูลดังกล่าว และพอจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่แพทองธาร ทั้งนี้พรรคกำลังดูบุคคลที่เหมาะสม ยืนยันว่าจะส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง 3 คนเหมือนเดิม เพราะว่างวดนี้ใช้คุ้มถึง 3 คนเลย ส่วนกระบวนการคัดสรรสสทั้ง 400 เขตจากนี้พรรคก็กำลังดำเนินการอยู่ โดยเมื่อวานนี้ได้มีการประชุมในกลุ่มเล็ก ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเป็นรายภาคเพื่อดูแลในส่วนของผู้สมัคร โดยยึดหลักใช้ผู้สมัครและสสท่านเดิม แต่ก็จะเฟ้นหาคนใหม่ๆ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าจะเพิ่มเติมได้อย่างไร ส่วนกรณีของอดีตนายกรัฐมนตรี2คน ทั้งเศรษฐาและแพทองธารจะส่งผลคะแนนนิยมหรือไม่ และฟื้นฟูอย่างไร สรวงศ์กล่าวว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกอย่างมีผลกระทบหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลผสมทำให้ผลงานไม่ออกเป็นไปอย่างที่เราคาดคิด และมาเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายกรัฐมนตรีของพรรคทั้งสองท่านอีก แต่พรรคยังยืนยันที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป ซึ่งไม่ว่าพรรคจะโดนอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังอดทนมาถึง3พรรคและหลายนายกรัฐมนตรีแล้ว ซึ่งวันนี้ก็กลับมาดูบ้านตัวเอง รวมถึงสมาชิกในบ้าน เพื่อดูแลความเป็นอยู่ รวมถึงลงพื้นที่ให้เต็มความสามารถที่สุด สรวงศ์ยังเปิดเผยด้วยว่าก่อนที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเข้าเรือนจำ ได้เข้ามาที่พรรคเพื่อไทยให้กำลังใจ และขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกัน และยืนยันกับสมาชิกพรรคว่าไม่ได้ไปไหน ไม่ว่าจะโดนอะไรก็พร้อม ซึ่งจริงๆแล้วการกลับมาของทักษิณคือกลับมาช่วยประเทศชาติ และสำคัญที่สุดคือกลับมาดูหลาน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว และทั้งหมดก็เป็นอย่างที่เห็น ท่านเดินเข้าอย่างลูกผู้ชายไม่ได้มีการคิดที่จะหลบหนี
ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า ทักษิณจะทิ้งพรรคเพื่อไทย สรวงศ์ยืนยันว่า ทักษิณเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่ทักษิณไม่ได้อยู่ในประเทศมา 17 ปี เมื่อกลับมาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะช่วย เรายังยืนยันว่าหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันชื่อ แพทองธารชินวัตร ท่านยืนยันที่จะทำงานเพื่อพรรคต่อไป ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกไม่ได้ แต่ยังเป็นหัวหน้าพรรคได้ และจริงๆ คุณสมบัติของท่านยังเป็นสสได้ ซึ่งต้องดูความเหมาะสม ท่านพูดเสมอว่าเป็นห่วงพรรคและอยากให้เราเป็นปึกแผ่นทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป เมื่อถามย้ำว่าคุณสมบัติของแพทองธารยังเป็นสสได้ใช่หรือไม่ สรวงศ์กล่าวว่า แน่นอนสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมา เป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีและนายก ข้อบังคับพรรคใช้จริยธรรมสสซึ่งเรายังยืนยันว่าไม่ได้กระทบอะไร ตรงนี้ชัดเจน ส่วนการเลือกตั้งครั้งหน้า มีโอกาสที่แพทองธารจะเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่1หรือไม่ ก็แล้วแต่ท่านว่าจะลงมาอยู่ในการเมืองอีกหรือไม่ เมื่อถามว่าโจทย์ใหญ่อีกอย่างของพรรคเพื่อไทย หลังจากเป็นรัฐบาลมา2 ปี แต่นโยบายยังไม่ตอบสนองต่อประชาชน หลังจากนี้จะเร่งแก้มืออย่างไร เพื่อให้ได้สสไม่น้อยกว่าที่ผ่านมา สรวงศ์ย้ำว่าขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ซึ่งตนมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนที่เลือกเรามารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแบบรัฐบาลผสม มีพรรคการเมืองหลายพรรค การจะให้ได้สสมากกว่าเดิม หรือมากกว่า 150 เสียงขึ้นไปนั้น เราพยายามเอาพื้นฐานให้อยู่ก่อน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกำไร แต่ยืนยันว่าจะส่งทุกเขต และจะสู้ในการทำให้พี่น้องประชาชนกลับมานิยมชมชอบในพรรคเพื่อไทย จากกรณีดังกล่าว สมชายศรีสุทธิยากร
ได้ออกมาเตือนว่า
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าแพทองธารมีพฤติกรรมขัดกับมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขัดต่อคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรี ต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คำถาม 1. สมัครสสได้ไหม คำตอบ ณ ปัจจุบันยังสมัครสสได้ เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีคำสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง แต่ในอนาคตไม่แน่ เพราะยังมีคำร้องที่ปปช.ในคดีจริยธรรม ซึ่งหากปปช.ชี้ว่าผิดและส่งศาลฎีกา หากศาลฎีกาว่าผิดตาม จะมีบทลงโทษคือเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต 2. เป็นหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคได้ไหม คำตอบ กรณีที่ 1 หากในอนาคตถูกศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง จะไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ซึ่งหมายถึงการเป็นกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคไม่ได้ กรณีที่ 2 ในปัจจุบันเป็นบุคคลที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า มีพฤติกรรมขัดกับมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งไม่ดูข้อบังคับพรรคเพื่อไทย กรรมการบริหารพรรคต้องมีมาตรฐานจริยธรรมเทียบเท่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับรัฐมนตรี จึงเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคที่ต้องเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ หรือเป็นหน้าที่นายทะเบียนพรรคการเมืองทำหนังสือแจ้งกรรมการบริหารพรรคให้ปฏิบัติตามข้อบังคับพรรค นายทะเบียนพรรคการเมือง โปรดพิจารณาด้วย ก่อนที่จะมีผู้ร้องเอาผิดม.157